คุณกำลังชม Next Step
สวัสดีครับ ครับตอนนี้นะครับพวกเราชมไทยแลนด์นะครับ อยู่ที่บ้านทับไซนะครับนะครับ ของอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ชุมชนอ่าหมู่บ้านสอยดาวใต้
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ เขาสอยดาวนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ จุดที่เราจะไปวันนี้เขาเรียกผาสามนะครับ ที่เราจะไปตั้งแคมป์กันนะครับ
ผาสาม
ข้างบนนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับคือเป็นป่าผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับ ตรงนี้
เมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่เห็นเขาบอกว่าป่าบริเวณนี้คือป่าโบราณใช่ไหมครับพี่อืมอืม
ใช่ครับ มันจะเป็นเหมือนลักษณะต้นไม้ที่ห่มเสื้อป่าห่มเสื้อ
ครับอืม
เหมือนทางที่เราไปดอยอินทนนท์อะไรอย่างนั้นนะครับ
ครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปถึงข้างบนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าใช่อ่าน่าจะเป็นชั่วโมงประมาณห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงนะครับ
นะครับ จะถึงปลายทาง
ห้าชั่วโมงถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตรงนี้เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับประมาณเก้าโมงครึ่งครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่าเราจะขึ้นไปถึงบนผาสาม
อ่า ครับ
กี่ชั่วโมง
อ่า
และระหว่างทางเป็นยังไงนะครับ
ครับ
พบกันนะครับ
ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับระหว่างทางนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยๆลงมานะครับ ก็ตามหนทางนี่ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ยังเดินสบายอยู่นะครับยังไม่ถึงทางลำบาก เดี๋ยวสักพักหนึ่งคิดว่าน่าจะเหนื่อยกันนะครับ ทางนี่นะครับตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มแล้วนะครับมันเริ่มดูดแล้วนะครับดูสังเกตตัวมันนะครับ แต่นี่คือตัวน้อยๆอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะอ้วนขึ้นนะครับ
ดูมัน หน้าด้านมากเลย รู้แค่นี้ก็เอาออกไป
นี่นะครับนะครับ
Yes
เห็นไหม
มันไม่ออกอะดิ
ขอให้มันเข้าไปในนั้นเลยจะดี
ไม่ <laughs> เดี๋ยวมันตาย
สุดยอดนะฮะ ครับผมหลังจากที่เดินมาได้สักสี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ระหว่างทางนะครับ เราถึงน้ำตกคลองถ้ำหมากนะครับ ก็พัก พักผ่อนนะครับล้างหน้าล้างตาเพื่อให้สดชื่นนะครับ ตอนนี้สุดยอดมากเลยครับ สายหมอกทั้งนั้นเลยครับเนี่ยครับรอบๆกายผมตรงนี้นะครับ ถ้าผมเก็บไปฝากได้ผมเก็บแล้วนะครับ จริงๆก็มีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับ ที่นี่นะครับเขาสอยดาวใต้นะครับ ครับผมหลังจากที่เราพักผ่อนที่น้ำตกมาแล้วครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงสำคัญแล้วครับ เราจะขึ้นเนินซึ่งเป็นทางป่าจริงๆนะครับ ที่เราจะต้องไปสัมผัส ลองดูนะครับดิบๆเลย
ของ
เดี๋ยวนะ นะครับ
แง่งแง่ง
คำนวณ
ได้แล้ว
ตรงนี้ค่อนข้างชันมากนะครับ เป็นทางที่จะต้องตัดขึ้นเนินเขาก่อน
ต้องต้องเกาะ
ครับผมเดินป่าด้วยบรรยากาศอย่างนี้ก็ดีไปอีกแบบนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำดีนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ นะครับถึงจะแฉะได้บ้างแต่ว่ามันทำให้เราเย็นสบายดีนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ขวานี่ไงขวานี่ที่เห็นตามท่อน่ะ ตรงขึ้นไป ฝนตกครับ สุดยอดเลยครับผม
ห้าโมงครึ่ง
หลังจากที่เดินป่ากระแสฝนมาครับ ก็ใกล้จะถึงจุดที่เราจะพักกินข้าวแล้วนะครับ
กี่ชั่วโมงแล้วครับเดินมา
เดินมาสองชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมงแล้วครับ นี่แหละครับมันเป็นเสน่ห์ของการเดินป่าหน้าฝน บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฝนตกทำไมถึงไปเดินป่ากลัวลื่นอะไรกันนี้
ใช่ มันชุ่มฉ่ำเย็นดี
ครับมันชุ่มฉ่ำมันเดินสบาย มีทากป่าปลาย ครับผม
ครับ ระหว่างทางเมื่อกี้เจอตะคงตะขาบด้วยนะแต่มันไม่ได้ทำอะไรเรา
เยอะครับ ขึ้นมาได้แป๊บเดียวก็มีเสียงหมูป่าอืมใช่ป่ะ
ใช่ป่ะเจ๊เจ๊นำป่ะ
ใช่ใช่มีเสียงหมูป่าผมได้ยินอยู่
มีรอยเล็บหมีไหม
ครับพี่ครับตอนนี้เรานี่เดินขึ้นมาระยะทางประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
สี่โลครับ
สี่กิโลนะ
เหลืออีกกี่โลนะ
ก็ เกือบเดี๋ยวถึงแล้วทางหนึ่ง
สี่กิโลเราเดินสองชั่วโมงกว่า
อ๋อ เดี๋ยวจะถึงจุดที่เราจะ
อ่าจุดที่เราพัก
พักกินข้าวกันนะครับ
อืม
อ่า
เราก็
เนาะ
สู้ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว
หยุดแล้วครับ
อยู่แล้ว
อากาศเย็นสบาย
เย็นแล้วก็เสื้อผ้าเราจะแห้งหมด
ดังนั้น
เพราะ
มันจะเย็นขึ้น
จะเย็นขึ้นมันจะชื้น
อ่าเดินมันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆ
ที่แถวไหนกล้วยไม้มันจะมีแถวไหนอะ
ส่วนมากจะเป็น
ตอน บริเวณไหนครับ
แถวบึงซิโต้นะ
อ๋อต้องไปถึงนู่นใช่ไหม
อ๋อขึ้นบึงสิโต
แต่ต้องถ้าจะไปนั่นต้องอีกคืนนึง
อ๋อวันนี้เวลาไม่พอ
อ๋อ วันนี้เราทริปสั้นๆ
ใช่
วันหน้านี่แน่นอน
หน้าหนาวมาเลยหน้าหนาวนี่ตลอดทางเลย
ถึงยอด
อ๋อ
ดอกไม้เนี่ย
กล้วยไม้เพียบเลย
หน้าหนาว
สามวันสองคืน
นะน่าสนใจ
เขาสอยดาวใต้
ครับผมเราลุยกันต่อดีกว่าครับ
อ๋อตรงนี้ให้รอดก่อนนะครับ ผมหลังจากเดินมานะครับอันนี้คือเห็ดหิ้งพระนะครับผม ซึ่งก็เห็นอยู่ทั่วไปนะครับระหว่างทางเดินของเรานะครับ นี่นะครับ เหมือนหิ้งพระเลยนะครับ มาแล้วครับใกล้แล้วนะครับจุดพักรับประทานอาหารเรานะครับตอนนี้ฝนก็ตกๆนะครับแล้วก็หยุดๆนะครับแต่สิ่งที่ได้เห็นนะครับก็คือเป็นสายหมอกจางๆตลอดทางเลยนะครับ สดชื่นดีมากเลยครับ ครับผมหลังจากที่เราเดินขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นชั่วโมงที่สามของการเดินทางแล้วนะครับ อากาศด้านบนนะครับก็จะปรับเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เจอฝนนะครับตอนนี้มีลมแรงๆเข้ามานะครับแล้วก็อากาศเย็นขึ้นนะครับชื้นขึ้นสังเกตได้เลยนะครับ ดูจากสภาพป่าตรงนี้แล้วกันครับ โอ้ยถึงแล้วครับหลังจากที่เดินมานะครับสามสี่ชั่วโมงกว่าตอนนี้เราถึงจุดพักรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้บรรยากาศตอนนี้ครับโอ้โหเที่ยงห้าสิบแล้วครับหิวแล้วครับต้องไปทานแล้วครับ ตอนนี้นะครับที่จุดกินข้าวของเรานะครับฝนตกลงมาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ใต้ครับไฟชีสสีฟ้าเลยนะครับพวกเรานะครับตรงนี้ เดี๋ยวรอฝนซานิดนึงก็จะเดินทางไปต่อไปครับที่จุดผาสามแคมป์ของเราคืนนี้
ใครรวมคน
นี่เป็นรอยเท้ากระทิงนะครับนี่คือขี้ของมันนะครับใช่ฮะกล่องนี้ขี้มันครับ โอเคครับมาถึงแล้วครับผาหนึ่ง โหบรรยากาศสุดยอดเลยครับเป็นไงครับตรงนี้
ยอดครับ อยากให้กล้องนะครับแพนไปทางนู้นนิดนึงนะจะเห็นแบบว่าทะเลหมอกสวยงามมากนะครับ
เห็นหมอก